เส้นสุวินทวงศ์เพื่อนๆ โจเจริญ ลาบเป็ดสุวินทวงศ์ อยู่ติดกับเซเว่น บรรยากาศร้าน ครับ ว่า บรรยากาศของร้าน เดี๋ยวเรารอรับออเดอร์ เราสั่งใส่กลับบ้าน สั่งใส่กลับบ้าน เมนูเยอะแยะเลยเพื่อนเปิด 11 ปิด 22 ว้าว บรรยากาศเพื่อนๆ ครัวอยู่มุมนี้ มุมครัว งามสวยงาม โอ้ ที่ ของเก่าของเก่า เทปสมัยก่อน โอเค บรรยากาศดีมากเพื่อนๆเราสั่งกลับบ้านนี่มุมนั่ง ติดกับถนน โจเจริญลาบเป็ดสุวินร้านนี้ดังนะเพื่อนๆเดี๋ยวประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็เต็มแล้ว ง่ายๆเบสิกร้านเพื่อนๆเขาจัดแบบ วินเทจวินเทจ บรรยากาศโอเคเลย